กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับช่วงของ Roblox S T N News อีกแล้วครับ คือที่ผมนั้นมา late หน่อยคือเออเมื่อวานผมไม่ว่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยมา late เวลานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับนะ ก็มันก็ไม่สายเกินไปหรอก โอเค ก็คลิปในวันนี้ผมก็มาพูดถึงอัปเดตของ Survive the Night นะครับ เป็นเวอร์ชั่น สองจุดสองจุดห้า นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลย มาที่อัปเดตแรกครับ มี skin Slasher ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาครับ นั่นก็คือตัวที่เห็นด้านหน้านี่เลย ชื่อว่า Shy man นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก นะครับ เป็นชายตัวสูงร่างผอมนะครับ โดยมันนั้นขายอยู่ ห้าร้อย บาทนะครับนะ ในเอ่อ store ปกติโหมด featured นะครับ โอเค ตัวนี้นั้นเป็นแค่ skin นะครับ ขอย้ำว่าเป็นแค่ skin เป็นของตัว Lady นะครับ สามารถที่จะทำลายประตูแล้วก็ล็อกเกอร์ภายในนัดเดียวได้นะครับนะ อัปเดตต่อมาครับนะ มีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาครับ ชื่อว่า Light out โดยโหมดนี้นั้นเป็นโหมดที่ทั้ง map ไฟจะดับนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลย มันก็จะประมาณนี้ครับนะ คือมันจะมืดทั้ง map เลย ก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะดูน่าสนใจแล้วก็แปลกดีครับ ใครสนใจก็สามารถไปลองเล่นกันได้ครับสำหรับโหมด Light out มาที่อัปเดตต่อมาครับ ก็จะเป็นการเพิ่มของเล็กๆน้อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อันแรกเลยก็คือเป็นเสียงกรีดร้องหกแบบ อันที่สองเป็นเสียงท้อนอันใหม่มาหกแบบ อันที่สามเลยก็คือเป็น skin ไฟอันใหม่มาสามแบบ อันที่สี่เป็น skin หลุมศพมาใหม่อีกสองแบบ แล้วก็อันที่ห้าครับเป็น perk ใหม่อีกสองแบบนะครับ อัปเดตต่อมาครับใน store โหมด featured ครับ มีของใหม่มาขายครับ อันแรกเลยก็คือเป็น skin ของ ซี ซี ที วี นะครับนะ เป็น Security Camera อันที่สองเป็นหลุมศพนะครับ F อันนี้คือผมไม่รู้เขาเล่นมุกนี้เปล่าก็คือกด F เพื่อไว้อะไรอ่ะ อันที่สามก็ไอตัวนั้นนะครับ Shy man ก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้เลยครับ ราคาทั้งสามชิ้นเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็อัปเดตสุดท้ายของวันนี้ครับ ใน Merch Supply นะครับ มีของใหม่มาขายสองชิ้นนะครับ อันแรกเลยก็คือ Merch Vendor นะครับ เห็นบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างกำแพงนะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นทางด้านของ perk ที่ใช้ควบคู่กับ Merch Vendor นะครับนะ ใครสนใจของสองชิ้นนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับใน Merch Supply ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Roblox S T N News ในวันนี้ครับ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ